ในเรื่องของหน้ามันคือเป็นคนหน้ามันมาก ก็ดีขึ้นอยู่สักประมาณ 20% อย่างเงี้ยค่ะเรื่องความมัน สิวก็จะยุบเร็วขึ้นนะคะ คือปกติสิวจะไม่ได้ขึ้นเยอะ แต่ว่ามันจะขึ้นเรื่อยๆตลอดนะคะ ขึ้นปริมาณพอๆเดิม แต่ว่าระยะเวลาที่สิวหายมันสั้นลง มันปกติถ้าสิวอักเสบจะใช้เวลา take time ประมาณ 2-3 อาทิตย์ อันนี้อาทิตย์เดียวก็ยุบแล้วค่ะ คุ้มค่าค่ะกับการที่สิวหายเร็วขึ้น รอยจะได้หายเร็วขึ้น ก็คือ Accure อ่ะมันจะแล้วแต่บริเวณบนหน้านะคะ ถ้าเป็นตรงที่สิวขึ้นบ่อยๆอ่ะให้ 6 ให้ 7 เลยค่ะ แต่ว่าตรงไหนที่สิวไม่ค่อยขึ้นเนี่ยให้ 2 ให้ 3 ก็ถ้าเป็นคนที่สิวขึ้นแล้วรักษามาหลายวิธีมาตลอดนะคะหลายปี แล้วมันก็ยังขึ้นอยู่ก็ลองวิธีใหม่ดูค่ะ เผื่อว่ามันจะช่วยให้สิวหายเร็วขึ้น